สายันตะวันรอน ไปดูเขาปลูกมันเทศ ทุกวันนี้หาพระเทศยาก ฉะนั้นปลูกมันเอาไว้
ใช้ผ้าเทศ
พระไม่เทศมาฟังมันเทศ <laughs>
ครับการปลูกมันเทศนะครับไว้หนึ่งเลยประโยชน์ก็คือ ได้กินหัวมันนะครับไปกินหัวมัน สอง นะครับมันจะไปปกคลุม ต้นทุเรียนเพื่อป้องกันแสงแดดช่วย
อ๋อ คลุมดิน
ใช่คลุมดินสร้างออกซิเจนในดินเพราะทุเรียนเราต้องใช้ ช่วยตัวช่วยช่วยบังแดดนะครับ สามยอดยอดของต้นมันเทศนะครับเราจะเป็นอาหารของปลานิลปลาที่กินพืชนะครับ ประโยชน์สามอย่าง ทำให้ดินร่วนซุยเพราะว่าหัวมันจะแทงลงไปใน ในดินนะครับมันจะเป็นทำให้ดินมีออกซิเจนในดิน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระชับกระชับอีกทีหนึ่งประโยชน์ที่หนึ่ง
ครับ ประโยชน์ที่หนึ่งนะครับก็คือได้กินหัวมันเนี่ยแหละครับปลูกมันก็ได้กินหัวมัน
อ่าประโยชน์ที่สอง
ประโยชน์ที่สองนะครับได้คลุมต้นทุเรียน
อ๋อ
ป้องกันแค่ไหนครับ
แผ่ใบแผ่ รากมาคลุมต้นทุเรียน
ใช่
ประโยชน์ที่สาม
ประโยชน์ที่สามก็คือเอาไปให้ปลาเป็นอาหารปลาครับ
เอาเอาหัวหรือเอาอะไรให้
ใบ เอาใบครับเอาใบ
อ๋อ
เอาใบ
<laughs> หัว
หัวมันหัวหัวก็กินครับแต่ว่ามันจะกินยาก
หัวเนี่ยถ้าเอาหัวไปให้ปลากินแล้วก็คนนี่ก็อดเลย
ใช่ครับ แล้วก็ทำให้ดินร่วนซุยด้วยครับ
ที่นี่คือแปลง ของใครอะไรยังไงที่ไหน
แปลง ของสมาคมคนพิการนครราชสีมาครับ พื้นที่สิบสองไร่โคกหนองนาโมเดลศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ นะครับวันนี้ลงมือปลูก นะครับวันแรก โดยมี ท่านปลัดอำเภอ ผามตะแกแสงสองท่านนะครับมาเป็นประธานในพิธี นะครับแล้วก็มีท่านเลขาธิการนายกอบต เมืองเกษตรนะครับมาร่วมปลูกและมีท่านผู้ใหญ่บ้านกำนัน ท้องถิ่นพี่น้องในชุมชนของเรา มาร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลามาปลูกต้นไม้ นะครับ กับผู้ใจบุญ นะครับโดยมีแม่เอี่ยมมอบที่ดินให้กับสมาคม คนพิการนครราชสีมา นะครับอันนี้เป็นการตัดยอดตัดแล้วก็ปลูกงี้เลยครับ
อันนี้พอจะบอกได้ไหมครับว่าพันธุ์อะไร
ปลูกไง อ่ามันเทศตัวนี้มันพัน
พันธุ์พื้นบ้าน
เป็นพันสีอันนี้ครับ สีขาวกับ สีม่วงครับมันจะปนกัน
อ๋อปนกัน
ใช่ปนกัน นะครับเวลาปลูกไม่ต้องปลูกใกล้ใกล้ต้นทุเรียนนะครับเพราะเราต้องการให้เครือไปอย่างเดียวไม่ต้องเอาหัวไปลงใกล้เพราะถ้าหัวลงใกล้นะครับปัญหาคือถ้าเราไปปลูกตรงนี้ นะครับ หนูจะมาเจาะเอาหัว
อ๋อ
แล้วจะไปกัดรากทุเรียน
หนู หนูจะชอบกินหัวมันเทศ
หัวมันใช่ครับหัวมัน
มันก็เลยจะไปตะกุยรากทุเรียน
รากทุเรียนขาด ฉะนั้นปลูกห่างๆพอมันใหญ่แล้วค่อยดึงออกครับดึงหัวออกนะครับ
<laughs>
ปีพอปีหนึ่งอะ ขุดหัวออกเลยครับขุดหัวออกเลย นะครับขุดหัวออกเลย
อย่าไปคิดว่าหนูจะไปช่วยทำให้ดินร่วนซุย
ไม่ ถ้าปลูกใกล้เรียบร้อยครับรากทุเรียนขาดหมดแน่นอน
<laughs> เออเนี่ยต้อง
มีเทคนิคการปลูกด้วยครับ เพราะเพราะเราต้องการให้ราก
ต้องเรียนรู้
ใบใบมันไปคุม
เรียนรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์นะ
ให้ใบไปคุมอย่างเดียว ให้ใบไปคุมอย่างเดียว
นี่ ผู้ที่มีความรอบรู้เฉพาะด้าน มาไขให้ฟัง ไม่ใช่ว่า คิดอยากจะปลูกก็ปลูกตะพึดตะพือไปนะครับมันต้องมีหลักต้องมี เขาเรียกอะไร จากคนที่มีประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง
ครับ
แล้วก็เอาตรงนั้นมาปรับใช้จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกให้ยาก
ใช่ครับ
จะได้ ไม่เสียเวลาเยอะ
เพราะเคยตายไปแล้วสองสามต้นเพราะหนูไปกัดรากเนี่ยพอปลูกใกล้ทีแรก <laughs> ตายมาแล้ว
นี่ครับเนื่องจากว่าตอนบ่ายนี่แดดจะร้อนเนาะคนก็ร้อน
ครับ
ดินก็ร้อน วัช พืชก็ร้อน ตอนนี้แดดร่มลมตก
งาน งานก็จะได้ช่วงเย็นนี้แหละงานเพราะมันไม่ร้อนมาก
ไม่ร้อนมากคนก็สบายหน่อย นี่ครับให้ดูตะวันตอนเย็นตอนนี้ก็น่าจะห้าโมงเย็นแล้วเนาะ
ครับประมาณห้าโมงเย็น
ประมาณประมาณนี่ครับ
น้ำโซลาร์เซลล์ก็หยุดไหลแล้วแต่ว่าน้ำตอนนี้ได้น้ำเต็มที่อยู่ครับ
โซลาร์เซลล์หยุดไหล วันก่อนนี่ผมถ่ายดูห้าโมงน้ำยังไม่หยุดไหลแต่ว่าเนื่องจากวันนี้จะมีเมฆ
บาง
บางๆบังอยู่ก็เลย หยุดไหลหน่อยแต่ว่าโอ้โห กว่าจะหยุดไหลนี่ก็สต็อกเอาไว้เยอะแล้วเต็ม ไปประมาณเกือบครึ่งคลองแล้วเนาะ
เต็ม ใช่ครับเกือบครึ่งแล้ว
เยอะละ
ภายในสี่ห้าวัน
สี่ห้าวันเอง ใจเย็นๆเดี๋ยวก็เต็ม
ปลาเต็มแล้ว
พูด โอ้โหพูดง่ายๆว่าเรื่องน้ำนี่ไม่ต้องกังวลเลยนี่เนาะ
ครับ
ปลาตอนนี้เอาปลามาปล่อย ผม เดินเฉียดเฉียดไปดูเมื่อกี้นี่เห็น ปลาพันธุ์ที่ยังตัวเล็กๆท่าทางจะดีอกดีใจได้น้ำ
เป็นชีวิตอาหาร
<laughs> เรารอดตายแล้วหลังจากที่อยู่ในที่กักขังมาเป็นเวลานานหลายชั่วโมง
อ่า เขาก็พร้อมที่จะเติบโต
ก่อนที่จะมาเข้ามาในถุงนี่ก็อยู่ในที่กักกันพูดง่ายๆตอนนี้มาได้อิสระมาอยู่ในคลอง
กว้างใหญ่
กว้างใหญ่ไพศาล น้ำก็นับวันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เมื่อกี้นี่เดินไปดูเนี่ยโอ้โห รู้สึกว่าสนุกสนานกัน โยนอะไรลงไปนี่แห่ห้อมล้อมกันมาเต็มเกลียวเลย รู้สึกว่ากำลังอยาก กำลังอยากอาหารเหมือนเหมือนเด็กกำลังจะเจริญเติบโตนี่แหละก็ จะกินอาหารมากปลาก็เช่นเดียวกัน ทำไมมันทำง่ายแท้ดูเห็นปลูกมันเทศไม่เห็นมีพิธีรีตองอะไรเลย
ก็ง่ายๆเราไม่ต้องยกร่องครับเพราะเราปลูกเราไม่เน้นหัวเราเน้นอาหารของพืช เป็นหลัก
อ๋อได้หัวไม่ได้หัวก็ไม่ได้
ใช่ครับเราต้องการใบเพื่อมาลดต้นทุนในการที่จะให้อาหารปลาครับ เพราะหัวอาหารแพงมากตัวนี้กระสอบหกเจ็ดร้อย มันจะลดต้นทุนเอาเครือลดเครือ
แค่วางลงไปอย่างนี้ก็
เกิดครับ
เอาเอาดินทับอย่างนี้ก็เหยียบนิดนึง
ใช่ครับเพราะเขามีรากที่จะออกเลยเห็นไหม
อ๋อ
เขามีรากขาวๆ
พร้อมที่จะแตกนี่พอ
ใช่
ชุ่มน้ำหน่อยหนึ่งนี่ก็
ลงหัวเลย
รากก็เดินเลย
รากเดินเลยแล้วก็ใบแทงแทงใบออกทันทีครับ ปลูกง่ายครับ
อืม เนี่ยผมก็เคยได้ยินเขาบอกว่าในบรรดาพืชกินหัวกินอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่มีอะไรปลูกง่ายเท่ามันเทศอีกแล้วเนี่ย <laughs> ใช่
ใช่สมัยก่อนหน้าหนาวแล้วก็มาย่างมาอะไรต่าง
ใช่ใช่
ที่
นั่งผิงไฟก็ โคราชก็เรียกว่าหมกมันเทศ
หน้าหนาว
<laughs> ก็คือ
เดี๋ยวนี้มันปลูกได้ทุกฤดูครับ เพราะว่าเขาต้องปลูกไปทำขนมที่ขนมกรอบๆเห็นไหมขนมที่นั่นนะ
ก็ ใช่ใช่ใช่
นั่นปลูกได้ทุกฤดู นะครับ
ทำทำอ่าอะไรทอดเนาะ
มันทอดมันกรอบ
อ่ามันทกมันทอด
ที่เขาขาย
หรือไม่งั้นก็อะไร
กรอบๆอะไรต่างๆนะยี่ห้อพวกนี้นะใช่
เชื่อมเนาะ เออมันเทศเชื่อมของหวานเนี่ย
ใช่
มันเทศ กินดี
ใช่ ปลูกก็ง่ายๆแบบนี้นะครับเขาก็พร้อมที่จะแทงรากนะ ไม่มีปัญหา
ท่านผู้ชม อย่าลังเลนะครับถ้าหากว่า ทำ เกษตรมีพื้นที่แล้วก็ปลูกมันเทศไว้ไม่เสียหลายได้ประโยชน์สามอย่างอย่างที่คุณธนพัฒน์ได้พูดไปตั้งแต่ตอนต้น ตอนเย็นๆ แสงแดดก็อ่อนลง ลมก็โชยมา พัดน้ำเป็นระลอกคลื่น เล็กน้อย กระเพื่อมพอเป็น คลื่นให้เห็น ดูสบายตาดี ปลาที่ปล่อยไว้ก็ กำลังเล่นน้ำ อยากเห็นคลื่นไม่จำเป็นต้องไปทะเลมาที่นี่ก็เห็นเหมือนกัน <laughs> เห็นไหมล่ะครับว่านี่ก็คลื่นเหมือนกัน
เปลี่ยนคลิปใหม่ คลิปใหม่
อะไรนั่นนะจับโยนจับโยนไปเมื่อกี้นี่
อาหารปลา
อ้าว
วิตามินวิตามินซี
อาหารปลาทำไมเป็นต้นไม้อย่างนั้นเล่า
ปลาชอบกินต้นไม้
อ้าว
นี่คือ
บอกหน่อยว่ามันเป็นต้นชื่ออะไร
นี่คือวิตามินซี
อ้าว
นะครับ คือ
ใครกินได้บ้างใครกินได้บ้าง
คนเราก็กินได้
กินตรงไหนมันกินต้น
กินยอด
อ้าวกินยอด
กินยอดยอดอ่อนๆเนี่ยครับ
อู้ ไหนไหนไหน
เนี่ย
เอาไปทำยังไงกิน
ทอดใส่ไข่ต้มจิ้มน้ำพริกปลาทูจวดจ้าดอร่อย
โอ้ยอดอวบๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับนี่แหละอวบๆเลย
โอ้ผมอยากจะลองซะแล้วนี่
ได้เลย
โอ้โหเขาเรียกว่า ต้น
ผงชูรสและคะน้าเม็กซิโกถ้าภาษาฝรั่งคะน้าเม็กซิโก
คะน้าเม็กซิโก
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นคนไทยเรียก
เป็นเป็นอาหารปลาได้ด้วยคนไทยเรียกผงชูรส
ต้นผงชูรส
ใช่ใส่แทนผงใส่ต้มใส่แกงได้
โอ้ โอ้ยอดยังอวบเลยอย่าอย่าเอาไปอย่าเอาไปนี่ขอขอ
<laughs> อันนี้ให้เลย
ผมจะเอาไปลองผมจะเอาไปลอง
นี่ให้เลย
โอ้ยตรงนี้ผมกินไม่ได้ผมจะกินยอดมัน
นี่ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมเคยกินแล้วครับท่านผู้ชมนี่
แล้วเราจะ เราจะเป็นเป็นอาหารปลาครับโยนมาให้ปลาเลยปลานิลมาชอบครับ ปลากินพืชปลานิลชอบ
นี่โอ้โห ยอดอวบๆอย่างเงี้ย ผมเอาไปลวกจิ้มน้ำพริก ยอดเยี่ยมเลย จิ้มน้ำพริกนะขอบอก
พริกปลาทูสุดยอดเลย
อ่าพริกปลาทูก็ได้พริกแห้งพริกป่นอะไรก็ได้ใส่มะขามเปรี้ยวๆสักหน่อยหรือใครจะใส่ มะนาวมะกอกก็สุดแล้วแต่แต่ว่าถ้าออกรสเปรี้ยวแล้วโอ้โหเด็ดขาดเลยครับท่านผู้ชม ปลามันยังเล็กอยู่มันจะกินได้นี่ ปลามันตัวเล็กอยู่มันโยนไปมันจะเน่าทิ้งเปล่า
เดี๋ยวก็กินครับ
ฮะ
พรุ่งนี้ก็กิน
โอ้โหนั่นเห็นไหมเนี่ยปลาเป็นหมู่ๆเลยท่านผู้ชม นี่เพิ่งปล่อยวันเนี้ยดูสิ โอ้โห ว่ายเป็นหมู่ๆเลย โอ้โห
แต่ถ้าเป็นปลาตัวใหญ่จะกินเลยครับ ตอนนี้จะเป็นปลาตัวใหญ่จะกินเลย
นี่ ขุดคลองเพื่อเมื่อไม่กี่วันนี้แอนได้ชื่นชมเห็นผลงานแล้ว ปล่อยปลา ปล่อยปลาลงไปแล้ว ปลาว่ายกันสนุกสนานเลย แล้วอีกนานสักเท่าไหร่นี่ปลาถึงจะ เอามาทำ เมนูได้นี่
หกเดือนครับ
หกเดือน
ครับ
อันนี้ก็ ตอนนี้ก็กลางปีแล้วก็ปลายปีพอดี
ปลายปีพอดี
ฉลองปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่า อันนี้โยนลงไปก็มีผักบุ้งนะครับ คือต้องการที่จะให้ผักบุ้งเนี่ย มีอยู่ในน้ำนะครับให้เป็นที่ อาศัยหลบร้อน ของพวกเราปลาทั้งหลายนะครับ ส่วน ใบ ของต้นผงชูรสที่โยนไปเมื่อกี้คุณธนพัฒน์บอกว่า โยนไปให้ปลากิน แต่ว่าเอ๊ะตอนนี้ปลามันยังเล็กอยู่ ปลาเล็กเท่ากับหัวไม้ขีดไฟมันจะกินได้หรือ ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้ามันกินตอนสดๆไม่ได้เดี๋ยว มันย่อยสลาย ใบไม้มันย่อยสลายลงไปแล้วเดี๋ยวก็เขากินเองนะครับ โอ้โห ว่ายกันสนุกสนานเลยปลา <laughs> มาชมปลาเดินขบวนหน่อย ไม่ใช่เดินที่ว่ายว่ายขบวนว่ายขบวน นี่ครับเขาปลูกอย่างง่ายๆเลย ทำไมปลูกง่ายขนาดนั้น
ง่ายครับ
ฮะ
ปักปักเดี๋ยวมันจะแตกยอดมาเองครับ
เดินไปก็ จิ้มเสียบลงไปเลย เอามันไม่เฉาตายง่ายๆเลยเหรอ
ไม่ตายครับ
โอ้โห อะไรจะง่ายขนาดนั้น
ง่าย เดี๋ยวเขาจะแทงยอดขึ้นมาครับอาทิตย์เดียวจะแทงยอดขึ้นมา
โอ้โห
นะครับเขาจะแทงยอดมาใหม่ขึ้นมาเลย ครับจะตัดออกเด็ดออกให้แทงก็แทงยอดใหม่มา
อันนี้ต้นพันธุ์นี่ได้มาจากไหนให้เครดิตที่มาที่ไปหน่อย
จากวัดนนเมืองครับ
หลวง
ทางเจ้าวาดวัดท่าน
โอ้หลวงพ่อเฉลิม
ใจบุญให้มาขยายหลวงพ่อเหลิม
หลวงพ่อเฉลิมวัดโนนเมืองพระครูศีลวราภรณ์ได้เมตตาอนุเคราะห์
ครับ เอามาให้ขยายพันธุ์
ให้ต้นพันธุ์ ให้ต้นพันธุ์คะน้าเม็กซิโก
ท่านบอกว่าของดีของดีก็เลยไปเอามาครับ
ครับอันนี้ก็เอามาเผยแพร่นะครับอยากจะให้เอามาใช้ประโยชน์เพราะว่า เป็นผักสำหรับคนได้ เป็นอาหารปลาได้อเนกประสงค์ครับ มีประโยชน์มาก
นี่ครับ มันเวลา
คุณค่าทางอาหารก็เยอะ
เวลามันกินครับมันจะกิน
อ้าว
ตุ๊บตับตุ๊บตับเลยครับ
เดี๋ยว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 ตามไปดูครับตามไปดูท่านผู้ชม
สวบ สวบเลย
กินแบบไหนกินแบบไหน
มันจะแย่งกันกินเลยครับ ตาม ตัวเรากินได้
คุณธนพัฒน์บอกว่าปลาแย่งกันกินใบ ผงชูรส ไม่ใช่ผงสิ <laughs> ใบชูรส สังเกตดู เอา ถ้าจะใช่ ถ้าจะใช่เห็น ยึกยักยึกยักนั่น ปลามันดึง ปลามันดึงใบ ชูรส อืม เนื่องจากว่าในบ่อนี้ ก็ไม่ได้มาเฝ้าดูแลเนาะ เจ้าของไม่ได้มาเฝ้าดูแลก็เลยอาจจะปลาก็มีไม่ค่อยมาก มีคนแอบมา จับปลาขโมยปลาไปกินบ้าง ปลาก็เหลือน้อย แต่เห็นได้ว่านี่นี่นี่ปลากำลังกินครับเนี่ย แต่ถ้าปลาตัวใหญ่นี่จะมันจะโฉบฉวย กัด ปุ๊บ ดึงควับลงไปเลยนะ ไปดูเขาปลูกกันอีกต่อไป ออกไปละ นี่ครับท่านผู้ชม ท่อน ต้นคะน้าเม็กซิโก เขาบอกว่าปลูกง่ายๆ จิ้มลงไปตรงนี้ กดมันลงไปครับ จิ้มลงไปในดินอย่างนี้ครับ จิ้มแล้วก็กดลงไปครับ ประมาณสัก เกือบเกือบคืบเพราะว่าดินมันหลวม แค่นี้พอการปลูก พืช บริเวณ ที่ดิน ซึ่ง เป็นส่วนที่ได้รับการบริจาค ให้กับ สมาคม ผู้พิการจังหวัดนครราชสีมานะครับ ส่วนที่ปลูกก็ได้แก่ กล้วย ทุเรียน ข่าตะไคร้กล้วย มันเทศ แล้วก็ คะน้าเม็กซิโก เป็นต้นนะครับอื่นๆก็มีอยู่บ้างนะครับเช่นไผ่ ก็กระจายไปปลูกในส่วนอื่นๆด้วย ครับในการทำงานวันนี้นะครับก็ ใกล้จะพลบค่ำแล้ว ก็การบันทึกภาพก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ในโอกาสต่อไปนะครับเราจะมาดูความคืบหน้าของโครงการนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณ คุณพ่อสุพัฒน์คุณแม่เอี่ยม หวังประสบกลางนะครับ ที่ได้บริจาค ที่ อัน เป็น มหากุศลนะครับ ผมเรียกอย่างนี้ก็แล้วกัน เพราะว่า ได้ทำประโยชน์แก่สังคมนะครับ เมื่อมีแล้วก็อาจเฉลี่ย เจือจานนะครับ ช่วยเหลือสังคม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาครับ หวังว่า ต่อไปบริเวณที่ดินผืนนี้ก็จะเกิดประโยชน์ แก่องค์กร สาธารณะนะครับ หวังว่าทุกคนที่ได้รับชมคลิปนี้อยู่ก็จะ อนุโมทนาร่วมกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ